Horajarnchannel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้าน ชัยชาญ9มงคลโหราศาสตร์อินโดจีน คลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของ ชาวปีนักษัตรระกาดูดวงช่วง 11 กุมภาพันธ์ถึง 12 มีนาคม 67 ในแง่มุมของการงาน การเงิน ความรัก ดาวเด่น และเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจรับชมรับฟังกันเลยนะครับ เรื่องแรกที่จะมาพูดถึงก็คือเรื่องของตัวตนของชาวไก่ชาวระกานั้นใจคอของชาวไก่ในช่วงนี้มักจะเป็นคนแนวแบบ รักอิสระเป็นที่สุด เป็นคนเปิดเผยนะครับ มีความตั้งใจในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และตรงไปตรงมาและรักในการเสี่ยงโชค แต่ว่าช่วงนี้ติดนิสัยใช้เงินฟุ่มเฟือยกันไปหน่อยนั่นเอง และข้อเสียก็คือระวังจะซุ่มซ่าม เพราะว่า รวดเร็วเกินไปจนเกิดอาการบาดเจ็บได้โดยง่ายนะครับ แต่ว่าข้อดีก็คือบริหารเสน่ห์ได้ดีมากๆ ได้เก่งมากๆ ในมุมถัดไปเรื่องของภาวะจิตใจ ชาวระกามักจะมีจิตใจที่วู่วามทำอะไรให้มันรวดเร็วว่องไว กล้าได้กล้าเสียกล้าลงทุน เพื่อสร้างสรรค์โอกาสใหม่ๆ และคุณจะรู้สึกอึดอัดทุกครั้งนะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามคุณนะครับทำอะไรให้มันชักช้ายืดยาดไม่ทันใจคุณอีกด้วย ในมุมถัดไปเรื่องของการเงิน ชาวไก่มักจะมีหัวในการค้าขายนะครับ หรืออย่างน้อยก็มีเซนส์ในการพูดจา มีวิธีการพูดจาอย่างไร ให้ตัวเองได้รับผลประโยชน์ที่ดีนะครับ มีความสามารถในการเป็นตัวกลางในการประสานงานนะครับ หรือควบคุมดูแลเพื่อให้งานบรรลุเป้าหมายตามวัตถุประสงค์อีกด้วย เรียกได้ว่าเงินหมุนของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เพราะว่าช่วงนี้คุณมีความสามารถในเรื่องของ การควบคุมดูแลต่างๆ การบริการต่างๆ งานอาสาเจ้านายต่างๆ หรือเรื่องของการวางแผนทางการเงินต่างๆ เรื่องของบัญชี เรื่องของรายรับรายจ่ายต่างๆเนี่ย ช่วงนี้ชาวไก่มักจะทำได้ดีเป็นพิเศษ แน่นอนนะครับว่าการเงินที่มี ได้ประโยชน์สำหรับคุณแล้วก็คืองานที่เกี่ยวเรื่องของหุ้นส่วน เรียกว่าแบ่งปันผลประโยชน์กันอย่างค่อนข้างที่จะดีและลงตัวนั่นเอง และการเงินที่คุณได้ประโยชน์อีกอย่างก็คือเรื่องของ เกี่ยวเรื่องของหนักๆนะครับ ของหนักๆก็อาจจะเรื่องของสินแร่ต่างๆ หรือต้นไม้ ที่ใช้ในเชิงอุตสาหกรรมประมาณนี้นะครับ หรือไม่ก็การดีลผลประโยชน์ที่ลงตัวระหว่างคุณกับคนที่ฐานะด้อยกว่า เรียกว่าสิ่งเหล่านี้นะครับล้วนแต่ทำประโยชน์และทำให้การเงินของคุณ มีเสถียรภาพและมีการหมุนเวียนที่ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วย แล้วการเงินในความคาดหวังของชาวระกาคืออย่างไรล่ะคำตอบก็คือชาวไก่ต้องการที่จะอยากได้เงินโดยแบบไม่ต้องเหนื่อยกายมากนะครับ ให้เหนื่อยเขาเรียกว่าเหนื่อยสมองก็พอนะครับ เรียกว่าชอบ งานที่มันใช้สมองเป็นหลักมากกว่า หรือไม่ก็แนวพวกการวางแผน การพูดการ present การอ่านเรียกว่าทำทุกอย่างแบบเป็นขั้นเป็นตอน ประมาณนี้อีกด้วย ในมุมถัดไปก็คือเรื่องของการงาน การงานคุณนั้นชาวไก่มักจะมีโชคในเรื่องของการหาเงินจากหลายช่องทางด้วยกัน และมีความสุขใจทุกครั้งเมื่อได้เดินทางอยู่บ่อยๆงานที่ชาวไก่ มักทำได้ดีนะครับ ก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของงานสายบันเทิงงานเรื่องของสายบริการหรืออาหารการกินเป็นต้น ส่วนงานพวกอาสาเจ้านายชาวไก่ก็พอจะทำได้ดีเช่นกันนะครับเพียงแต่ถนัดในเรื่องของการเป็นตัวกลางซะมากกว่าและเป็นการควบคุมเนื้องานโดยการใช้สมองเป็นส่วนใหญ่ส่วนเรื่องการใช้กำลังหรือโยนให้คนอื่นไปจะดีกว่าแน่นอนว่าชาวไก่ ถนัดที่งานพวกแนวแบบวางแผน และการใช้สมองไม่ถนัดงานใช้แรงกาย การใช้คำพูดสั่ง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 แล้วก็ควบคุมให้มันอยู่ในร่องรอยให้มันอยู่ตามแผนที่วางไว้ประมาณนี้นั่นเอง แล้วการงานในความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากได้งานที่มีผลประโยชน์จากหลายๆแหล่งหลายๆที่นะครับยิ่งมีงานอดิเรกเยอะๆเท่าไหร่ยิ่งดี หรืองานโปรเจกต์ใหม่ๆเยอะๆยิ่งดีนะครับคุณจะได้หลายๆทางนะครับและสบายๆไม่เหนื่อย กายแต่แค่เหนื่อยสมองเท่านั้นเอง คุณจะได้ประมาณนี้ ในมุมถัดไปเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ความรักของพวกคุณมักจะเป็นแนวแบบเฮฮาปาร์ตี้ไปเรื่อย เป็นความรักแบบมักจะใช้เสียงเพลงในการสร้างความรู้สึกที่ดีต่อกันและสร้างความอบอุ่นในหัวใจระหว่างคุณกับเธอคุณกับเขา เป็นความรักที่มีความโรแมนติก ระหว่างชาวไก่กับคนรักของชาวไก่อีกด้วย เรียกได้ว่าชาวไก่มีความสุขในการทำปฏิสัมพันธ์ กับคนรอบข้างของคุณกับเพื่อนบ้านของคุณกับใครก็ตามเนี่ยชาวไก่จะมีความสุขในการพูดคุยในการเจรจาต่อรองในการทำงานในเรื่องของการตลาดการขาย เรื่องของหลายๆอย่างการบริการการขายของการขายของสวยงามเรื่องของศิลปะบันเทิงต่างๆเนี่ย เรียกได้ว่าคุณจะคุยไปทั่วนะครับและเป็นที่ชื่นชอบของคนรอบข้างของคุณอีกด้วยนะครับเพราะว่าการที่ คุณเป็นคนที่คุยสนุกนะครับ ปากไวใจกล้าประมาณนี้อีกด้วย และแม้ว่าคุณจะเป็นประเภทแบบใจกล้าหน้าใหญ่นะครับมักจะใช้เงินฟุ่มเฟือยนะครับเพียงแต่ว่าคุณก็มีวิธีปาหลอกหรือเอาเงินจากคนรักของคุณได้อย่างง่ายดายนะครับเรียกได้ว่าเอาเงินแบบไม่รู้สึกว่า มันมีการเบียดเบียนหรือเบียดบังคนรักแต่อย่างใดเลยนะครับมันเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่ามันเป็น ความพร้อมใจที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันมากกว่านั่นเอง และการที่ชาวไก่นั้นเป็นคนที่สนิทกับคนง่ายตีซีกับคนอื่นได้เก่งได้ดีนะครับฉะนั้นชาวไก่จะรู้ไส้รู้พุงกี่ขดกี่ขดของคนรักของคุณไปอย่างดีนะครับว่ามีเพื่อนอยู่ที่ไหนบ้างมีพฤติกรรมอย่างไรชอบชวนไปทำอะไร หรือเบอร์โทรอะไรนะครับหรือชอบชวนไปทำให้คุณแฟนของคุณ เสียหายหรือเสียคนหรือนอกใจคุณหรือเปล่า หรืออะไรแล้วแต่เนี่ยชาวไก่รู้ดีรู้หมดไม่มีอะไรที่ปิดบังชาวไก่ได้เลยนะครับเรียกได้ว่าชาวไก่ทันคนทันเล่ห์เหลี่ยมของคนรักของคุณอีกด้วย แล้วความรักความสัมพันธ์แบบไหนล่ะที่ชาวไก่ชาวระกาต้องการไก่ต้องการความรักที่ปลอดปัญหา ปลอดอุปสรรคไม่มีมารมาขวางกัน และชาวไก่มักจะคบคนรักแบบซุ่มเงียบไม่ประกาศให้โลกรู้นะครับเพราะคุณรู้สึกว่าเมื่อความรักมันถูกเปิดเผยเมื่อไหร่เนี่ยความรักมักจะมีมารมาผจญหรือมีปัญหามาแบบไม่คาดฝันอยู่ตลอดอีกด้วยนะครับฉะนั้นคุณคิดว่าเป็นความรักแบบเงียบๆรู้กันแค่นี้พอนะครับหรือคบกันไปเรื่อยๆนะครับเป็นผัวเป็นเมียกันหรือเป็นความรักต่อกันเนี่ยโดยไม่ต้องให้มีใครรู้เยอะหรอกครับให้คุณกับเขาเข้าใจกันก็เพียงพอแล้วคุณมองว่าแบบเนี้ยมันมีความสุขมากกว่าและอยู่ได้ยืดมากกว่าอีกด้วยคุณต้องการประมาณนี้นั่นเอง ในมุมถัดไปเรื่องของภาพลักษณ์ที่สังคมมองคุณพวกเขามักจะมองชาวไก่ชาวละกาว่าเป็นพวกที่บริหารเสน่ห์สร้างเสน่ห์ให้ตัวเองได้เก่งมากๆและทำอะไรที่มันแบบว่องไวเหลือเกิน มีคำปากที่เป็นสุดยอดของการจิก จิกแบบมีเหตุผลจิกแบบ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่รู้สึกว่าถูกด่าอยู่นะหรือถูกติอยู่นะ ไม่ว่าจะพูดอย่างไรก็แล้วแต่นะครับชาวไก่ดูดีดูน่ารักไปซะหมดในสายตาคนณขณะนั้นนั่นเอง พวกเขานั้นอิจฉานะครับในคำปากของชาวไก่นั่นเอง ในมุมต่อไปเรื่องของโอกาสและความคาดหวัง แน่นอนว่าโชคลาภและโอกาสของชาวไก่นั้นก็คือ มีพื้นฐานในการหาโอกาสที่ดีให้กับตัวเอง มีช่องทางในการหาเงินเข้ากระเป๋าเข้าสู่ตัวเองได้แบบสบายๆแบบคนอื่นรู้ไม่ทัน หรือไม่คิดว่ามันจะหาเงินได้แต่ชาวไก่หาได้นั่นเอง และชาวไก่มักจะหาเงินได้แบบตัวเองไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับเพียงแค่เหนื่อยปากเหนื่อยคุมตามแผนและเหนื่อยใช้สมองแค่นั้นเอง ในมุมถัดไปเรื่องของดาวเด่น ดาวเด่นสำหรับชาวลักกาในช่วงเวลานี้ก็คือเลข 1 และเลข 0 นะครับมาดูบทสรุปกันบ้างนะครับบทสรุปสำหรับชาวปีระกาเปรียบเลยว่าเป็นไก่ที่ชาวบ้านปุถุชนธรรมดาเลี้ยงดูแต่ชอบไปเที่ยว ไปอยู่ในรั้วในวังนะครับด้านหนึ่งให้ท่านท้าวพญาเลี้ยงดูด้านหนึ่งให้ชาวบ้านปุถุชนธรรมดาเลี้ยงดูนะครับอาจจะมีบางช่วงที่ดูเหมือนลำบากนะครับแต่อีกด้านหนึ่งชีวิตของคุณก็สุขสบายนั่นเอง หากทำอาชีพรับราชการหรืองานอาสาเจ้านายเนี่ยคุณจะมียศมีศักดิ์ที่ดีรวมถึงมีข้าทาสบริวารเป็นจำนวนมากนั่นเองนะครับเพราะว่าคุณมีสติปัญญาที่ดีความรู้ความสามารถที่ดีนะครับหากคุณได้ทำเรื่องของการค้าการขายทำสวนต่างๆเนี่ยคุณจะดีมากๆมีโอกาสที่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีทีเดียว จบไปแล้วนะครับสำหรับชาวปีนักษัตรระกาดูดวงช่วง 11 กุมภาพันธ์ถึง 12 มีนาคม 67 หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ